อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เราจะเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเหมือนเช่นเคยนะครับ เป้าหมายของเราในวันนี้จะไปพักที่เมืองคาร์กิล เมืองที่อยู่ห่างจากศรีนากา สองร้อยสี่ กิโลเมตร เราออกจากอันชิก็เลียบเลาะมาตามฝั่งแม่น้ำสินธุ ก็มาถึงหุบเขาโลกพระจันทร์นะครับ ดินแดนที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยยอดเขา หินทรายตะปุ่มตะป่ำงดงามไปอีกแบบหนึ่งครับ แม้ว่าจะเป็นภูเขาหินทราย แต่บรรยากาศโดยรอบช่วยแต้มแต่งซึ่งกันและกันครับ ระหว่างยอดเขาหิมะ ท้องฟ้า ภูเขาหินทรายนะครับ และภูเขาหินหลากสี ทำให้สถานที่แห่งนี้ งดงามนะครับ เราได้ชมแล้วจินตนาการว่านี่คือโลกพระจันทร์นะครับ ที่ขรุขระ ตามที่เราเคยเรียนในวิชาภูมิศาสตร์มานะครับ ก็ดูเอาเองนะครับว่า ผิวโลกพระจันทร์ก็คงจะเป็นในลักษณะนี้แหละครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำขรุขระนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ ก็มาถึงสถานที่สำคัญอีกหนึ่ง ในลาดักนะครับ นั่นก็คือวัด ลามายุรุนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเมืองคากิน เราก็ผ่านมาถึงวัดรามายุรุนะครับ วัดนี้ก็ตั้งอยู่ บนยอดเขาหินทรายนะครับ ที่มีความสูงถึง สามพันห้าร้อยสิบ เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ในดินแดนแถบนี้ก็เป็น ดินแดนที่เขาเรียกว่าหุบเขาโลกพระจันทร์นะครับ ก็ อาจจะแวดล้อมไปด้วย ภูเขาหินทรายตะปุ่มตะคำนะครับ วัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ ในลาดักนะครับ วัดลามายุรุ ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ โดยมหาสิทธาชายานอโรปานะครับ เป็นวัดในพุทธศาสนานิกายหมวกแดงนะครับ ปัจจุบัน มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรูป แต่ก่อนหน้านั้น มีถึง สี่พัน รูปนะครับ แต่แยกย้ายกันไปจำพรรษาในวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปนะครับ เป็นวัดที่มีจุดเด่นคืออากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับ และทัศนียภาพของหมู่บ้าน ลามายุรุที่อยู่ เบื้องล่างนะครับ งดงามมากนะครับ อยู่ในทำเลที่เหมาะเจาะนะครับ สวยงาม ในส่วนของอารามที่เปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้าชม ก็ จะมีสีสันและโครงสร้างเป็นแนวทิเบตนะครับก็สีฉูดฉาด ข้างในเราชมได้อย่างเดียว บางแห่งก็ สามารถถ่ายรูปได้บางแห่งก็ถ่ายรูปไม่ได้นะครับวัดลามายุรุนี้ก็เดิมเป็นของสงฆ์ฝ่ายการัมปะนะครับ ก็นับว่าเป็นบุญวาสนายิ่งแล้วนะครับที่ ได้มานมัสการวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในลาดักนะครับ ก็มีความประทับใจมากครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ ออกจากวัด ลามายุรุ เราก็เดินทางต่อนะครับเพื่อจะไปเมืองคากินนะครับ ก็ ผ่าน หมู่บ้านลามายุรุ ไปนะครับก็จะเป็น แต่ภูมิประเทศที่เป็น ภูเขาทั้งนั้นนะครับ รถก็เดินทาง ด้วยความเชื่องช้านะครับเพราะขึ้นเขาคดโค้งเลียบเลาะไปตาม ริมฝั่งของแม่น้ำสินธุนะครับ เราก็มาถึงสถานที่ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่า พระพุทธเจ้าบนหน้าผานะครับ ก็มีการแกะสลักรูปของพระพุทธเจ้าไว้บนหน้าผานะครับ ก็มีความเก่าแก่นับพันปีนะครับเราก็ได้ไปสักการะ รูปพระพุทธเจ้าในหน้าผาและก็เดินทางต่อนะครับ ก็มาถึงเมืองคากิน เมืองในเทือกเขาหิมาลัย เมืองที่ เคยอยู่ใจกลางของความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมืองนี้อากาศเย็นตลอดปีนะครับ ฤดูหนาว อุณหภูมิติดลบ ถึงลบหกสิบนะครับสำหรับวันนี้ ขอพักผ่อนก่อนสวัสดีครับ